เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเป็นไง โอ้โหเหี้ยเท่าช้ำหน้าหล่ออัสสลามุอะลัยกุมชาวซารานอง
อืม
ฮาลองชิลเราพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไปตอนนี้ผมอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยากจะชวนบังเฮดมากินสักพักใหญ่ๆแล้วร้านเขาชื่ออะไรนะริสกีก๋วยเตี๋ยวเรือผมมามากินกับภรรยาพักใหญ่ๆแล้วแล้วก็ไม่มีโอกาสชวนบังเฮดสักทีเลยติดมูลติดงานนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวนี้รับงานนอกไอมงไอมันดีเจไอไม่ค่อยมีเวลาให้ผมเลยมันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้เคียงกับพวกก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาจริงๆที่แนะนำคุณเลยนะคือก๋วยเตี๋ยวตับหมกเนื้อหมกแล้วก็เนื้อสด
หมกคืออะไรวะ
เอาน้ำซุปร้อนๆอ่ะมาหมกเป็นแลเนื้อมันจะแลหวานๆเอ้
อ๋อ
เส้นเล็ก
ของผมวุ้นเส้น
ไอตัวนี้ปัญหาเยอะอีกแล้วเอาวุ้นเส้นนะเนื้อหมกคนอันนู้นเฮ้ยเนื้อหมกเนื้อใส่เนื้อข้าวหมกก็ว่าไม่ใช่เดี๋ยวดูนี่ยีอีกอันนึงเหรอเส้นหมี่ไหมเส้นหมี่
มีไม่เอาผมไม่ชอบกิน
เฮียตัวนี้เรื่องเยอะ
ไม่ชอบกินเส้นหมี่มี
อย่ามัวบางเส้นอะไรมีเส้นอะไรเด็ดๆปะเนี่ยเส้น
เล็กเส้นหมี่
อ่า
อ่า
เส้นใหญ่
อ่า
เส้นใหญ่
บะหมี่
อ่า
บะหมี่
จายา
นี
นี่เส้นใหญ่ดีกว่าเส้นใหญ่เนื้อสดเด็ดปะ
่ เส้นใหญ่เส้นใหญ่
เด็ด
นี
นี่
่
เด็ดทุกเส้น
นี
นี่่บางมีของเว้ยถ้วยละยี่สิบห้าบาทถ้วยธรรมดาเอ้ นี่ภรรยาผมมาโคตรเซียนเลยนะเว้ยจะผ่านหนองจอกอะ
เป็นไหนวะ
เซียนปะ ก็เห็นร้านไงพอเห็นร้านอะแล้วไม่ได้แวะไอ้เงี้ยเขาจะเซียนมากเลย
เส้นหนึ่งบาท
เส้นอะไรบางอะ
เอ้ย
เส้นจีน
ฮะ
นี่ขนมจีน
กำลังจะขาย
นี่กำลังจะขายไง
อ๋อ
จะลองไหมผมทำให้บัง
เออ
เฮ้ย
เอาได้ดิ
ได้ดิ
ได้ดิเอ้ยเส้นไอ้เส้นขนมจีนนี่นี่
เฮ้ยนี่เราจะได้กินคนแรกเลยใช่ไหม
คนแรกเลยเส้นขนมจีนเลยเออ
เส้นขนมจีน
เดือดร้อนแล้วไปซื้อขนมจีนฝั่งนู้น และนี่คือน้ำส้มบ้านไร่น้ำส้มแท้คัดเกรดกำลังจะก้าวสู่ขวดที่สิบห้าล้านน่าจะสิบหกแล้วแหละตั้งแต่เราโปรโมทไปเนี่ยรสชาติจะเหมือนเดิมมันมีเกล็ดส้มกระดิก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 อยู่ในขวดด้วยจ้ะน้ำโคตรหอมเลยหอมมากเลยนี่ฮี คนทำเขินไหมอ่ะ เฮ้ยเขินอะไรอ่ะ เขาเขินเว้ยเอาเป็นว่าผมอ่ะไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่จัดอย่างนี้มาก่อนเลยนะมันเหมือนกับเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยดูน้ำดิ โอ้ยนี่นี่ถ้วยเล็กนี่ถ้วยยี่สิบห้าบาทเอ้ยโอ้
นี่ โอ้
ย
ย
ไปนั่งโต๊ะเหยเฮ็ดมึงเยอะไปได้ มาครบแล้วอันนี้ผมสั่งเป็นเส้นเล็กตับหมกเดี๋ยวชิมก่อนดีกว่าเนี่ยตับหมกก็คือตับที่มันยังร่อนๆอยู่อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย ชิมนะบิสมิลลาห์ ที่ผมบอกไม่เหมือนใครก็คือไม่เหมือนใครจริงๆนะเว้ยมันมีน้ำพริกอะไรไม่รู้หอมๆอ่ะ คุณลองชิมน้ำก่อน นะให้ชิมพร้อมๆกัน
อันนี้ปรุงมาให้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเฮ็ด
อ๋อพริกเผ็ดมาก
เผ็ดไม่มากไม่มาก
เขาบอกพริกเผ็ดมากอยู่แล้ว
ก็ใช่ไงเผ็ดมากแต่ว่าถ้าถ้าไม่ทานเผ็ดไม่ต้องปรุงสำหรับผมผมไม่ค่อยปรุงหรอก
อ่ะ
ชิมเฮ็ดมึงไม่ชิมน้ำอะไรเลย
อืมติดมาก
น่าเป็นไง
อืมอย่างข้น
อืมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตับหมกเนื้อ
คือพริกอะมันอยู่ในเครื่องปรุงที่เขาปรุงมาให้อยู่แล้วแต่ถ้าจะไม่เอาก็คือบอกเขาได้ใช่ป่ะ
ไม่หมายถึงว่าปรุงเพิ่มอ่ะพริกมันจะเผ็ดมาก
เขาบอกว่าถ้าไม่ทานเผ็ดกรุณาแจ้ง
อ่าใช่
ก็คือไม่เขาจะไม่ใส่ให้ ไม่ได้ได้ได้
ได้ปะ
ได้
อันนี้เป็นเนื้อหมกเดี๋ยวผมชิมเนื้อหมกหน่อยเว้ย
มันเข้มข้นอ่ะ
มันเข้มข้นแบบไม่รู้เข้มข้นยังไงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวตักให้เอาเนื้อหมกผมไป เป็นไง เป็นไง
อืม เนื้อได้เคี้ยว
มันแลเลยเหงื่อแม่งมาเลย กินร้านเนี้ยต้องเก็บอารมณ์หน่อยนะมันฉุนเฉียวเนี่ยขึ้นจมูกแล้ว มากินร้านเนี้ยแล้วทำหน้าแบบผมอะ อย่างเงี้ยอย่าไปว่าเขาเฮ้ยมึงโชว์เก๋าหรือว่าอะไรไม่ใช่นะเว้ยเขาฉุนขึ้นจมูก ขึ้นปะมึงขึ้นปะ
เฮ้ยเนื้อไม่ได้ว่ะแบบ
บังมีของเอาสูตรมาจากไหนเนี่ย เอา
จอบที่นี่เลย
แต่ผมยังไม่เคยเห็นร้านไหนเป็นน้ำซุปแบบบังเลยนะอันนี้เส้นขนมจีนมาใหม่
วิ่งไปซื้อเมื่อกี้
เออ บังก็บอกว่า request จากตัวฟอมึงตัวฟอเขาอยากกินขนมจีนน้ำยาไม่มีบังก็เลยเอาขนมจีนมาใส่นี่แม่งเลย
เรากินได้น่าจะได้
กูว่า mix and ไม่ match หรือเปล่าเดี๋ยวลองชิมก่อนบิสมิลลาห์ มีของเดะแอบหันมายิ้มไอ้เฮ็ดเดะหันมายิ้มเฮ้ยเส้นขนมจีนเปิดอีกมิติหนึ่งเว้ยแล้วขนมจีนขายวันไหนอ่ะ
มันแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
อ๋อแล้วแต่อารมณ์
มันมีลูกค้าไม่กี่คนที่ที่รู้
อ๋อ
พอ item ลับเหรออ๋อเป็นไพ่ใบสุดท้ายของบังเขาเฮ็ด
ไม่ใช่ก็ถ้าสมมติถ้าใครจะกินเนี่ยมา request ได้
มา request ได้เหรอ
ว่ามีขนมจีนเหมือนกัน
เออ
เนื้อมันแปลกกับเหนียวเหนียวได้ได้เคี้ยวอ่ะ
น้ำแม่งโคตรเลย
เออ
มากินแล้วทำปากอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ดูดยาบ้ามานะเขาแซบพริก เฮียมันขึ้นหัวถ่ายอยู่สักพักแล้วบังเขาเรียกว่าตกใจกันใหญ่เลยเฮ้ยไม่ซะน้องนี่ว่าเรือก็ซอยมาให้พวกเราเว้ยเฮ็ดเขาบอกว่าเทเนี่ยให้หมดเลยร้านเนี่ยต้องบอกว่ารสชาติเขามันจะ
เทหมดเลย
original เดิมๆเลยนะ จากสูตรแบบเดิมๆเลยก๋วยเตี๋ยวเรือก็คือสูตรอนุสาวรีย์เลยเขาไปแกะสูตรมา โหแล้วก็ดูสีเขาว่ามันจะกะทิเขาแบบโคตรแตกมันอ่ะเดี๋ยวผมชิมน้ำกับเนื้อเขาก่อนแล้วกันนะเนื้อมันจะต้องแบบคล้ายๆกับว่าแกงฮังเลหน่อยๆมีรวมๆหน่อย อือหือ
มันไม่ใช่ข้าวซอยธรรมดามันเป็นข้าวซอยที่มีรสชาติจัดจ้าน
อืม อืม อืมมึงเริ่มรู้เยอะล่ะ
นะ
อืมข้าวซอยดีเลยอ่ะแล้วเนื้อมันเปื่อยเหมือนกับใช้เนื้อส่วนแก้มอ่ะ
ไม่ใช่แบบ
อืมยังมีถั่วเน่าอ่ะผมได้กินถั่วเน่าเด็ดเลยว่ะร้านเนี้ยจริงๆมันเด็ดนะกับอันนี้นั่นแหละผมมาที่เพราะว่าผมมาผมติดร้านอันนี้อันนี้แต่ว่าอันเนี้ยไม่เคยชิมบิสมิลลาห์ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเป็นไง โอ้โหเหี้ยเท่าช้ำหน้าหล่อตอน
อืม
ทำเป็นหล่อไอ้ น้ำมันจะเชงเชงกินกับหัวหอมประกาศดองอะโคตรเด็ดเลยเว้ย เด็ดจริงร้านอยู่ตรงตลาดริมสวนนะพิกัดเขาชื่อว่าร้านริสกีก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ข้าวซอยด้วยมีพวกหม้อฟงหม้อไฟข้าวหน้าเนื้อข้าวกระเทียมกะเพราเอ็นตุ๋นกะเพราเนื้อกะเพราเนื้อตุ๋นไก่กระเทียมกาข้าวต้มไก่โอ้เยอะแยะหมดเลยพอเราทำงานหลังเลิกงานจากออฟฟิศเสร็จอ่ะก็มาแวะกินกลับไปกระชุ่มกระชวยแบบกูดูหน้ากูดิเหมือนออกกลางนาไหม เนี่ยพริกแม่งโคตรแล้วก็ที่สำคัญเลยหมายเหตุเลยก็คือถ้าไม่ทานเผ็ดอ่ะบอกเขาอะไรท่านเนี่ยโอ
โอ้ย
้ย ข้าวซอยไก่มาอีกแล้วเว้ยเดี๋ยวกูขอชิมกูกำลังจะจบเลยดูบางทีเขาทำข้าวซอยไก่เดี๋ยวรันต่อเลยดีกว่านะพิกัดอยู่ตรงตลาดริมสวนหนองจอกจ้ะใครๆเขาก็รู้จักกันทั้งนั้นแหละผมเห็นสื่อสิ่งพิมพ์อะไรพวกนี้ผมจะนึกถึงไมค์การ์ดไว้เพราะไมค์การ์ดเนี่ย
มันกล้าทำอย่างนี้ด้วยนะ
ทำดิทำแล้วก็มีคงมีเคลือบอะไรทำเมนูเมนูเป็นแบบปิ้นสีปิ้นขาวดำปิ้นอะไร
เฮ้ยจริงดิ กระดาษอย่างนี้ทำได้ปะ
ได้หมดมึงอย่ามารู้เยอะดิเออกระดาษพวกนี้ไวนงไวนิวอะไรพวกนี้ทำได้หมดการ์ดเกิดมึงมองดิมองดิอะไรทำไม่ได้จานอะทำไม่ได้ แต่จะพิมพ์เออได้หมดป้ายเป้ยอะไรพวกเนี้ยทำได้หมดนึกถึงไมค์การ์ดนะเพราะไมค์การ์ดเขาช่ำชองเรื่องเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์ทั้งหมดเลย
นั่นทำได้นะ เออ ก็คือถ้าบางทีอันนี้เคยสั่งที่ไหนลองมาสั่งที่นี่ดูก่อน
ลองมาสั่งที่นี่ดูก่อนจ้ะโอเค
แล้วจะติดใจ
และจะติดใจประมาณนี้เหมือนที่เรากินใจก๋วยเตี๋ยวเรือบางฮาริสเนี่ยเดี๋ยวกูว่ามาประจำแล้วเจอกันซารานอง ฮาลองชิลล์ ไม่ใช่บางฮาริสบางริสกี